สหายคันไถจบไปนะฮะจะมีวง The Fiction มาขอเสียง The Fiction หน่อยฮะ โอ้โห ไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นแล้วนะขอเสียงหน่อย
เออมาเต็มแล้ว นะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมีคะ
เขา
ยังยัง
เอ่อเอาเสียงมาบนเวทีนะนะฮะไงวันนี้นะถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะเช่นเคยไม่มีพวกเราแน่นอนแล้วก็ไม่มีงานนี้แน่นอนนะฮะท่านนิวัฒน์เจมวิริยะบุญญานะครับรวมไปถึง
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะ
ใช่นะแล้วก็ท่านโชคดีมาคาราคีรีด้วย
ใช่ ท่านคำเบ้าสีใส
อ่า
ท่านวัฒนศักดิ์เจียวิริยะบุญญา
นะฮะแล้วก็ห้างร้านต่างๆที่สนับสนุนพวกเราอยู่นะฮะตรงนี้นะตรงป้ายนี่นะครับมีเอ่อป้านใต้เฟรมแอนด์สตูดิโอนครพนมอิงเจ็ต
นะคะ ใช่แล้ว ค่ะ เสียงทิพย์เอสตา
ใต้ ใช่ใต้ฟ้าคลินิกสายตา
แอดไวส์
นะฮะบุญล้อมเทคนิคด้วยนะฮะแล้วก็ พี เจ Motor
ทวียนต์ค่ะ
ใช่ พีเจ Motor Racing ด้วย
ค่ะ
นะฮะยังไงก็ขอบคุณไปด้วยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ไฮไลท์เด็ดของเรานะฮะจะมีรถแต่งเครื่องเสียงร้อยกว่าคันนะฮะจะมาประชันโฉมกันที่นี่
อ่าใครที่ชอบเสียงกระหึ่มของเสียงเพลงนะคะ
นะจาก ใช่ อ่า
ก็มาชื่นชมกันได้นะชอบเอ่อเครื่องดนตรี
ใช่นะฮะกลุ่มนครพนมคาร์คลับนะฮะนำโคโยตี้มาเพียบนะฮะ
<laughs> ไม่นะ
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักโคโยตี้เท่าไหร่
เออดีแล้วอย่างคุณนี่ต้องไปแบบสวดมนต์เอ่อ่ข้ามข้ามปี
ไม่ค่อยสนิทกัน ใช เออถ้าไม่ติดงานนี้ผมนี่แหละอยู่วัดแถวนี้แหละฮะ
เออ
ไปขโมยเงิน